ยิกก็สวัสดีทุกๆคนกันเช่นเคยนะครับโอเคครับในช่วงนี้ก็มีแพ็คของ Real MADRID เข้ามานะครับผมซึ่งก็อยากมาแนะนำนะครับสำหรับเพจเติมเกมนะครับที่เอาขนโปรโมชั่นมานะครับผมในวันนี้ขนโปรโมชั่นจัดเต็มเลยนะครับเอาใจแฟน Real MADRID นะครับหรือว่าจะทีมอื่นก็เติมได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคากันเลยแล้วกันนะครับซึ่งเพจนี้นะครับก็การันตีเลยว่าไม่มีโกงไม่มีเกรียนแน่นอนนะครับผู้ถูกใจมากกว่า สี่พันสามร้อยหกสิบเก้า คนนะครับแล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบห้า คนด้วยกันนะครับก็เพจนี้เป็นเพจของแอดมินสักรินควรสุขนะครับผมก็ชื่อเพจนะครับก็ชื่อว่า Best Mobile Shop นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคาแล้วกันนะครับผมในวันนี้ซึ่งบอกเลยว่าใครที่บอกกับแอดมินว่ามาจากช่องของ KID MAI Channel เนี่ยก็จะได้รับนะครับส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเติมก็ได้แล้วนะครับผมรับส่วนลดไปหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะมาดูกันที่ราคาวันนี้ครับสำหรับอ่า Iconic Moment ของ Real MADRID เนี่ยผมเติมอ่าหกร้อยบาทเนี่ยผมจะได้อยู่ด้วยกันเนี่ย สามพันสามร้อย coin นะครับเติมเก้าร้อยบาทจะได้ หกพันหกร้อย coin นะครับเติม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน coin นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นเติม สองพันแปดร้อย บาทเนี่ยผมก็จะได้ สองหมื่นสี่พัน coin นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ลูกค้าเก่ารับส่วนลดเพิ่มนะครับอันนี้ก็มีคนที่ถูกใจอยู่แล้วนะครับผมคนไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาในผมสำหรับเพจนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ใส่ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพจนี้การันตีว่าไม่มีโกงแน่นอนนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของราคาในการเติม coin นะครับก็อย่าลืมเข้ามาเติมกันเยอะๆนะครับน้องๆคนไหนที่ไม่มี coin หรือว่าอยากจะเปิดแพ็คอะไรแบบนี้ก็เข้ามาเติมที่เพจนี้ได้เลยนะครับสำหรับ PES Mobile Shop นะครับก็มีบริการดีๆและก็ได้รับส่วนลดด้วยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจาก KID MAI Channel นะครับผมคุณจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาททันทีเมื่อเติมกับ PES Mobile Shop นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนของเครดิตเพจนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาเติมกับอ่า S นะครับ S S อะไร S Fill นะครับผม S Fill นะครับผมอ่ะนะครับก็เนี่ยนะครับมีแต่คนบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเลยนะครับบริการดีมากนะครับบริการเร็วทันใจคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมนี่เห็นไหมนะครับก็จัดมากเลยนะครับผมเพจนี้สุดยอดจริงๆนะครับผมอย่าลืมเข้ามากดถูกใจด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคอ่ะในส่วนของวิธีการเติมนะผมก็มาอ่านรายละเอียดที่ลิงก์นี้เนี่ยผมเดี๋ยวจะใส่ลิงก์นะครับวิธีการเติมไว้ให้นะครับน้องๆก็กดเข้ามาแล้วก็มาดูรายละเอียดที่ตรงนี้นะผมสำหรับการเติมนะผมการเติมเหรียญเป็นการซื้อแพ็กเกจทองที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนก็จะมีขั้นตอนอยู่ด้วยกันนะผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับขั้นตอนอันนี้น้องๆก็อ่านเอาละกันเนี่ยผมก็จะมี แอดมินสักกรินควรสุขเนี่ยรอตอบอยู่แล้วนะผมก็ส่งอีเมล password และก็ login ที่เหลือแจ้งแอดมินด้วยนะครับแล้วก็แอดมินจะแจ้งเป็นระยะนะครับผมจากนั้นก็เข้าเกมแล้วก็ทองจะเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับผมโอเคใครที่ขาดทองหรือว่าไม่ค่อยมีทองในช่วงนี้เนี่ยผมก็มาเติมที่เพจนี้ได้เลยนะครับสำหรับ PES Mobile Shop นะครับเติมได้เติมดีการันตีว่าไม่มีโกงแน่นอนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมเข้ามาแล้วกันนะครับโอเคว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันในช่วงตอนเย็นนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกสองทีมที่จะมาในผมสำหรับตอนนี้ก็ขอให้น้องๆเนี่ยเข้าไปเติมเกมกับเพจนี้แล้วกันนะครับผมคนไหนที่ไม่มีทองหรือว่าขาดทองนั่นเองยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิว Channel ด้วยแล้วกันแล้วก็เพจเติมเกม PES Mobile Shop ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับตอนนี้ไปแล้วนะจ๊ะ
I'm following your lead, I'm following the feeling.